สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ ชาญชิดฟาร์มพี่น้องครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยองพี่น้อง ฟาร์มนี้ เลี้ยงวัวมา 20 กว่าปีแล้วพี่น้องครับ ทั้งวัวขุนวัวต้นน้ำนะฮะกลางน้ำปลายน้ำจัดมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็พี่เขาเนี่ยกำลังมีแนวทางที่จะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจาก ขุนบราห์มันขุนชาโลเล่มาเป็นบีฟมาสเตอร์บ้างนะฮะพี่แกบอกว่ากินง่ายโตไวนะฮะอัตราแลกเนื้อสูงนะครับก็เลยเริ่มแล้วพี่น้องครับเป็นชุดแรกที่กำลังออกมา อายุอานามก็เพิ่งจะหย่านมแล้วก็ประมาณ10 กว่าเดือนก็มีนะครับ แนวทางแบบนี้นะฮะผม คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากๆเลยทีเดียวเอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อชาญชิดชัยสิทธิ์ครับ
ครับผม ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับ
อันนี้หมู่บ้าน หมู่บ้านในไร่ครับ
หมู่บ้านในไร่
ครับ
ตำบล
ตำบลเพครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
จังหวัด
ระยองครับ
ครับผมพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองพี่น้องครับ พี่ชาญชิดเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับพี่
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาก็ประมาณ20กว่าปีแล้วครับ
ประมาณ20กว่าปีนะฮะตอนนั้นเริ่มต้นคือเลี้ยงแบบไหนอยู่ครับ
เลี้ยงบราห์มันกับชาโลเล่ครับ
เป็นวัว
เป็นวัว
ต้นน้ำหรือวัวขุน
ผมเลี้ยง หมดเลยครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแม่พันธุ์ ไม่เคยซื้อวัวเข้า
อ๋อคือแบบครบวงจร
ครับ
คล้ายๆแบบครบวงจรนะฮะก็เรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยมีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
ครับผม
ตอนนี้ณตอนนี้
มีวัวประมาณ 80กว่าตัวครับ
ประมาณ80กว่าตัวนะฮะเห็นบอกว่า
ครับ
เพิ่งมากลับลำเปลี่ยนแนวตอนเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว
ครับเริ่มผสมตั้งแต่ประมาณ2ปีที่แล้วครับ
ประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ เริ่มผสม
ตอนนี้เป็นแบบไหนอยู่ครับ
บีฟมาสเตอร์
ณปัจจุบัน
ผสมบีฟมาสเตอร์ครับ
คือพี่จะ เอาแม่พันธุ์
เอาแม่พันธุ์
แบบไหน
ที่มีอยู่ในฟาร์มเนี่ยครับ
ครับ
ผสมบีฟมาสเตอร์ ทั้งหมดเลยครับ
คือพันธุ์อะไรบ้าง
ก็เป็นบราห์มันแล้วก็มีสายเลือดยุโรป
ครับ
ที่เรามีอยู่ครับ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมโซนแม่พันธุ์อีกสักนิดนึงเดี๋ยวผมกลับมาตรงที่ว่ากำลังเปลี่ยนแนวทางมาเป็นแบบ
ครับ
ผสมบีฟมาสเตอร์แล้วก็ตอนนี้ได้ลูกออกมาชุดแรกแล้ว
ได้มาแล้วครับ
กี่เดือนล็อตนี้ชุดนี้
ชุดนี้ก็ ประมาณ 8-9 เดือนครับ
ประมาณ 8-9 เดือนคือชุดนี้พี่จะทำเป็นวัวขุน
วัวขุนครับ
อ๋อ พี่น้องครับวันนี้เรามาเจอแล้วฮะเรามาเจอ ฟาร์มวัวขุนเป็นบีฟมาสเตอร์แต่ว่า เป็นชุดแรกนะฮะเป็นล็อตแรกที่พี่เขาเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น บีฟมาสเตอร์ฉะนั้นเลือดตอนนี้ก็ยังประมาณอยู่ที่
ก็อยู่ประมาณแค่ C1
ครับ
ใน
ถ้าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
ประมาณ50
50% นะครับ แนวทางก็คือ ใช้ ลูกในคอกในฟาร์ม
ครับ ครับ
ขุนเอามาขุน
ครับ
ตัวเมียทำแม่พันธุ์
ครับ
ตัวผู้ ถ้าโครงไม่สวย
ก็
ก็ไม่เก็บก็คือเอาเข้าขุนหมดเลย
ไม่เก็บครับ ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่พาชมวัวล็อตแรกที่จะขุนหน่อยครับ
ครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ ด้านข้างนี่คือ นิดนึง เนเปีย
<laughs> เนเปียครับ
ปลูกเอง
ปลูกเองครับ
ตัด
ตัดเอง
ไว้รอให้กิน
ครับผม
และเดี๋ยวจะ คุยเรื่องอาหารกับพี่ชาญชิดด้วยตอนนี้ไปชมวัวก่อนครับพี่น้องครับ นี่คือเป็นชุดแรกๆนะฮะ
ครับชุดแรกๆครับ
อย่างเงี้ยพี่อายุเท่าไหร่
ตัวนี้เขา ตัวเนี้ยประมาณ11 เดือน
ประมาณ11 เดือน
ครับ
ตอนนี้คือเริ่มขุนหรือยัง
คือเราเอามา
ครับ
เริ่มที่จะชำไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป step ต่อไปคือ
ครับก็คือแบบว่าตรงนี้คือแบบอนุบาลแบบชำ
อนุบาลครับ
ก็คือแบบ รอโครงสร้างรออายุ
ครับรอคงครับผม
7เริ่มตั้งแต่กี่เดือนถึงกี่เดือนชุดนี้
เริ่มตั้งแต่คือวัว จะรวมกันมันจะออกไม่พร้อมกันผมจะรวมแล้วก็ขังไว้แล้วก็
ครับ
คิดว่าถ้าหย่านมแล้วก็จะมาชำเข้าแบบนี้เลยครับ
ครับ ครับผม มีตั้งแต่หย่านมจนถึง10 เดือน11 เดือนนะครับอย่าง
ครับครับผม
สีแบบนี้ของใครครับพี่
สีแบบนี้เป็นตัวนี้จะเป็นชาโลเล่ตัวหนึ่งครับ
อ๋อ มีปนมานิดหน่อยนะฮะ
มีปนหนึ่งครับ ครับ
มีปนมานิดหน่อยแล้วก็นี่ด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์ทั้งหมด
อันนี้บีทมาสเตอร์หมดเลยครับ
ตอนนี้ก็บีฟเหรอแสดงว่าแม่เขาเป็น
ครับผม แม่ เขา ถ้าเราผสมชาโลเล่เลือดสูงๆบางทีบางตัว
ครับ
แม่วัวจะให้ลูกไม่เหมือนกันทุกตัวอย่างแม่ดำ
ครับ
ให้ลูกออกมาลายเสือ
เพราะว่าเราใส่บีฟเข้าไป
มัน ใช่ครับ
ครับ
เหมือนกับผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ
ครับก็คงเป็นลูกผสมอยู่อะฮะพี่น้องครับก็คิดตามนะครับพี่น้องนะ
แต่ว่ามัน
แล้วก็โซนนี้ก็คือเป็นสีออกบีฟทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ นะฮะพี่น้องครับ
ครับ
หย่านมจนถึง10 เดือน11 เดือนก็มีเสร็จแล้วไปไหนต่อพี่ชุดนี้
ก็
รอเวลารอโครงสร้าง
รอเวลารอโครงสร้างจะย้ายไปล็อกด้านในครับ
ไปอีกล็อกหนึ่งซึ่งที่อยู่ด้านในโน้น
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องพาพี่น้องให้พี่ชันชิดพาพี่น้องดูนะครับ
อันนี้ก็มีแค่เริ่มตรงนี้ก่อนครับ
ครับผม
ค่อยๆไปอีก
ครับ
ค่อยไปต่อ
แต่ผมมองว่าตรงนี้ฮะพี่น้องครับเป็นที่แนวทางที่ผมสนับสนุนเต็มที่เลยนะฮะคือ โดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ชอบนะฮะฟาร์มขุนบีฟมาสเตอร์หรือไม่แม้กระทั่งฟาร์มต้นน้ำบีฟมาสเตอร์เนี่ยผมก็ชอบพี่น้องครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอมาชี้แนะพี่น้องนะฮะให้เป็นตัวอย่างอย่างของพี่ชันชิตเนี่ยตรงนี้และเดี๋ยวไปชมอีกโซนหนึ่งกันครับพี่น้องครับ ครับผมนี่คือโซนที่2นะฮะที่พี่ชันชิดแยกเอาไว้ ตรงนี้มีทั้ง
จะเป็นแองกัสครับ
ครับผมเป็นแองกัสแล้วก็มีบีฟอยู่ด้วยนะครับผสมผสานอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็สมบีทมาสเตอร์ ครับ
ชุดนี้คืออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
รุ่นเดียวกันเลยครับ
รุ่นเดียวกันแต่ตรงนั้นมันเต็มใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็เลยโยกมาตรงนี้บ้าง
ครับ เพราะว่าจะเอาตัวผู้ออกไปด้านนู้นตัวเนี้ยจะเป็นโซนตัวเมียครับ
ครับ ครับผมครับผม ไล่ไปเรื่อยๆฮะพี่น้องครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหรอพี่
อันนี้ผสมแล้วรอตรวจท้องครับ
อ๋อผสมแล้วรอตรวจท้องนะครับ
ครับ
นะฮะ มาเจอตรงนี้อีกก็จะเป็น
แล้ว ลูกเขารีดนมเราก็เอาเข้ามาขุนบ้างครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์อีก
ครับ อันนี้เป็นตัวเมียฮะที่ยักไว้ยังไม่ได้ถ่ายยา
ครับ
ชุดนี้
ตรงนี้คือพี่จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหม
ครับ อันนี้เก็บไว้ทำต่อไปครับ
เลือดประมาณเท่าไหร่พี่นี่
ก็ว่า50เหรอครับ
ประมาณ 50% เพราะว่าแม่เป็น
ครับ แม่เป็นยุโรปทั้งหมดเลยครับ
ยุโรปทั้งหมดเลยครับแล้วก็ใส่พ่อบีฟเข้าไปก็เลยจะได้ทรงนี้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเจนแรกเป็นชุดแรก
ครับ ครับพี่
ครับผม พี่น้องครับใครที่สนใจแนวทางแบบนี้ผมว่าก็คงจะเริ่มได้แล้วนะครับเริ่มเปลี่ยนได้บ้างแล้วนะฮะตัวไหนที่พอจะใส่บีฟมาสเตอร์ได้ก็ลองดูฮะเนี่ยอย่างของพี่เขาเนี่ยครับ ทีนี้ชมฝั่งแม่พันธุ์บ้างนะฮะ ตรงนี้มีทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์นะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ อีกส่วนหนึ่งอยู่ไหนครับพี่
อยู่ตามทุ่งนาครับครับ
ปล่อยทุ่งอยู่ ปล่อยทุ่งกินหญ้าธรรมชาติอยู่ก็มีนะครับ
ครับ
นี่คือชุดนี้แม่พันธุ์นี้อยู่กับพี่นานหรือยัง
อยู่ที่อยู่ประมาณ3ปีเข้าปีที่4แล้วครับ
ครับผมอันมันให้ลูกได้กี่ตัวแล้วครับพี่ล็อตนี้
ก็อยู่มาเนี่ยตัวเนี้ยเพิ่งได้เพิ่งผสมไปครับ อยู่มา3 ปีแล้ว
อ๋อ ครับผมครับผม ลูกๆเขาก็ที่เห็นที่ผ่านมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่น้องครับนี่คือแม่พันธุ์นะฮะที่พี่ชันชิตบอกว่าซื้อเข้ามาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย20,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตอนนี้คือให้ลูกออกมาแล้วชุดแรกนะฮะตั้งแต่รุ่นหย่านมถึง 11-12 เดือนเนี่ยพี่น้องดูแม่พันธุ์นะฮะ คือผมกำลังจะสื่อว่า ไม่ต้องแพง ไม่ต้องสวย นะฮะขอแค่ ระบบสืบพันธุ์เขาใช้ได้
ใช่ครับ
เป็นโอเคใช่ไหมพี่
เป็นโอเคเลยครับ ระบบสืบพันธุ์ดี
เพราะอะไรพี่ถึงซื้อถูกๆแบบนี้เพราะอะไรฮะ
เงินเราน้อยด้วยครับ
อ๋อเงินน้อยรักษาแบบต้นทุนให้มันรักษาเงินทุนให้มันพูดง่ายๆว่ามีเท่านี้ให้ซื้อได้มากที่สุดถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เราบางทีเราทำแบบ วิถีชาวบ้านเนาะไม่ต้องซื้อแพงก็ได้
ครับ ครับ
ถ้าคนมีเงินเขาก็จะซื้อตัวหลายๆหมื่นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
แต่ผลสุดท้ายมันไปไหนอะครับ
ไปที่บัง
<laughs> ใช่ครับ
ไปที่เขียง
ใช่ครับ
ครับผม
มันก็สู้เราซื้อราคาไม่แพงเกินไป แล้วเรามาเอาลูก
ครับ
แต่ในความคิดของคนที่ คนละความคิดกันเนาะ
ครับ
ถ้า เขาอยากมีถ้าบางคนเขามีเงินเขาก็เล่นของสวยงามสวยราคาเป็นแสน200,000
ครับผม
300,000อย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม
สำหรับผมทุนน้อยครับ
ครับ
ก็ พอใจในสิ่ง ที่ตัวเองซื้อด้วยเพราะว่ามันไม่แพงเกินไป
อืม
แล้วกำไรมันก็จะได้มี
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบถ้าซื้อแพงๆมาแล้วเกิดเสียขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับมีอยู่แล้ว
เสียดายมากใช่ไหมพี่
เสียดายครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
ขนาด 20,000 ฝ่ายังตายเลยครับ
เอา <coughs> อ่ะ เอาเลยพี่ตัวนี้เลยผมถามตรงๆพี่ซื้อมาเท่าไหร่
โอ
ตัวที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยครับ
้ 20,000 ฝ่าแต่จำไม่ได้ฮะไม่เกิน25,000
โอ้โหตอนนี้ท้องแล้ว
ทองครับ
ใส่พ่อไหนเนี่ย
ใส่ ตัวนี้ทำฝากย้ายตัวอ่อนไปเมื่อวันที่3ครับ
อ๋อ
ของกรมปศุสัตว์
ครับ
บีฟมาสเตอร์100เหมือนกันครับ
นั่นไงพี่น้องดูนะครับแม่พันธุ์20,000กว่าบาทก็สามารถให้ลูก ได้แล้วก็ออกมาขุนได้เหมือนกันนะฮะนอกจากนี้ดูตัวดำอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เท่าไหร่พี่
20,000 ฝ่าหมดครับชุดนี้ครับ
โซนนี้นะ
20,000 ฝ่าหมดครับ
ไล่ไปจากนี่นะ
หมดทั้งเนี่ยครับ20,000 ฝ่าหมดครับ
ในคอกนี้นะ
ครับผม
พี่น้อง นี่คือแม่พันธุ์ตัวละ 20,000 กว่าผมเคยทำคอนเทนต์ออกไป แล้วบอกว่าให้ซื้อแม่พันธุ์ตัว 20,000 กว่ามีหลายคนไม่เชื่อนะฮะมีหลายคนไม่เชื่อวันนี้ผมก็เลยมาตามหา แม่พันธุ์ตัวละ 20,000 กว่ามันอยู่ตรงนี้พี่น้องครับแต่ว่าไม่ได้ตัวขนาดนี้ใช่ไหมเป็นวัวสาว
ใช่ครับ เป็นวัวสาวครับ
อายุประมาณ 13-14 เดือน
ครับ
ตัวละ 25,000 26,000 27,000 ไม่ถึง 30,000 ยืนยัน
ครับ ไป ไม่ถึงครับประมาณ 26,000เต็มที่ครับ
พี่แคร์ยืนยันนะครับว่าซื้อไม่ถึงไม่เกิน 26,000 ต่อตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาโลเล่แบงกัสบาร์มันเนี่ยฮะที่เห็นอยู่ในเนี้ยครับพี่น้องครับตัวหนึ่งไม่เกิน 26,000นะฮะนี่คือแม่พันธุ์แล้วก็ลูกอย่างที่เห็นเนี่ยครับคือโซนเนี้ยเนี่ยให้ลูกออกมาแล้วเนี่ยครับดูเอาครับ หลังจากนั้นก็อยู่ที่พี่น้องละฮะว่าจะ แนวทางจะให้เขาอ้วนมากอ้วนน้อยจะให้เขากินแบบไหนอะไรยังไง เอาละครับทีนี้ไปดูอาหารของพี่ชันชิดบ้างว่าให้กินอะไรบ้างนะครับโอเคทีนี้มาดูอาหารบ้างตรงนี้คือ
เป็นตรงนี้เป็นหญ้าเนเปียสับใส่ถุงไว้ครับ
ที่เราปลูกเอง
ที่เราปลูกเองครับ
พี่เอาเวลาไหนมาทำอ่ะ
ก็ก่อนไปทำงานครับ
อ๋อลืมบอกไปพี่ชันชิตยังทำงานประจำอยู่นะพี่น้องนะ สุดยอดของความขยันวัว80ตัวแล้วก็ทำงานประจำด้วยพี่น้องโอ้ยเอาเล่าให้ฟังหน่อยเอาเวลาไหนมาทำหญ้า
ก็ ก่อนเราไปถ้าเราไปทำงานกะบ่ายเราก็จะตัดตอนเช้า
อ่ะ อ่ะ
ถ้าเราไปเช้าบ่ายแล้วผมก็จะกลับมาตัดหญ้ากับแฟนครับ
วันหนึ่งทำได้สักกี่ถุงกี่กระสอบ
วันหนึ่งคือ เราผูกวัวขุนวัวเสร็จแล้วไปเอาวัวข้างนอกกลับมา
อืม ครับ
หมดแล้วอะ
ครับ
เราก็จะไปตัดหญ้า
อืม
วันหนึ่งเราจะมีเวลาได้แค่10 กว่าถุงแค่นั้นแหละครับ
ครับผม
ประมาณ20ถุงพี่เมื่อวานโมได้22ถุง
ครับ ตรงนี้กินได้กี่วัน
กินได้ ตอนนี้ อย่างเหลืองๆเนี่ย
ครับ
กินได้แค่2 วันก็หมดแล้วครับ
อีก2วันหมด
คือเราต้องตัดทุกวันครับ
แต่ว่าต้องตัดทำสต็อกไว้ทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัดวันนี้อีก2วันกิน
ครับ
เพราะว่ามีสต็อกอยู่ตรงนี้กินได้ 2วัน
ครับ ครับ
พี่เอาเวลาไหนนอน
ก็ <laughs> ช่วงที่งานเสร็จครับถึงได้นอน
<laughs> อ่ะโอ้โหวันหนึ่งกี่ชั่วโมงพี่ถามตรง
โอ้มันไม่แน่ไม่นอนครับ
ครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้
อืม
ของแพงทุกอย่างอะไรๆก็แพงหมดอันไหนเรา
อืม ครับ ทำเองได้ก็ทำ
ทำเองได้ก็ทำ
มีลูกน้องไหม
ไม่มีครับ
80กว่าตัว2คนสามีภรรยาแล้วลูกล่ะพี่
ไม่มีครับ ครับ ลูกชายก็จะมาช่วยบ้าง
อืม
เดี๋ยวเย็นๆเขาก็จะมากวาดล้างกวาดอะไรเพราะว่าเขาทำงานประจำเขามีครอบครัวแล้ว
อืม อ่ะ
เราไม่ได้เขา
เรียนจบแล้วเพราะว่าเลี้ยงวัวเนี่ยนะ
เรียนจบแล้ว ครับ
ส่งลูกเรียน
ส่งลูกเรียนเพราะเลี้ยงงัวทั้งสองคน
อือหือ โอ้พี่น้องผมขนลุกเลย โอ้โหพี่น้องขยันจริงๆยังทำงานอยู่ด้วยแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะฮะแนวทางตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจะขุนชาโลเล่เอ้ยจะขุนบีฟมาสเตอร์นะฮะโดยที่ใช้แม่พันธุ์ตัวที่ซื้อมา 20,000 กว่าบาทเนี่ยครับเอาผสมเทียมเข้าไปแล้วพี่ผสมเองด้วยใช่ไหม
ผสมเองครับ
ทำเองทุกอย่างเลย
ทำเองทุกอย่างในฟาร์มครับเมื่อ
ใครจะเอางัวมาขายให้พี่ชันชิตหมดสิทธิ์
ไม่ซื้อเพราะว่าเคยซื้อมาแล้วครับ เป็นโรค
ครับ
ติดกับของเรา
อืม
โอ้รักษาไม่ไหว
ครับ
เพราะเรา ฉีดยาเองทำอะไรเองหมด
อืมคืนนี้ก็อะไรเพาะพันธุ์เองในฟาร์มหมุนเวียนอยู่ในนี้
ผสมเองใช่ครับ ครับ ครับผม
แก่ก็ปลดระวาง
ปลดระวางครับ
เอาตัวหนุ่มขึ้นมาแทน
ครับผม
โอ้ แนวทางชัดเจนเดี๋ยวไปดูอาหารอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่ตรงนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นลูกเต๋าครับ
ครับ
ก็ซื้อมาครับตัวนี้
ครับผมทำไมถึงเรียกลูกเต๋าพี่
<laughs> เขาเป็นลูกสี่เหลี่ยมเหมือนลูกเต๋าไงพี่
อ่าเหมือนผมเลยคิดเหมือนผมเลยพี่ครับ
<laughs> ครับ
ตัวนี้ให้กินตอนไหนลูกเต๋าเนี่ย
ตัวนี้ให้กิน ผสมกับหญ้าหมักครับ
อ่า
กินเช้าเย็น
ครับ ต่อตัวต่อมื้อประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ประมาณครับตักได้ก็ใส่เลย
ตักไล่ใส่เลยกินรวมๆไป
ครับไม่ ครับกินรวมๆไปไม่มีกำหนดว่าต้องกินเท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลไม่มีครับ
ครับ พี่รู้ไหมข้างในมีอะไรบ้างโอ้โห
หลายอย่างครับ
ครับอย่างเช่นอะไรบ้างพี่
ก็มีเปลือกสับปะรดมี
ครับ
ผมก็ตามสูตรของเขาเนี่ยครับมันมีหลายอย่างถ้าไปดูครับ
ครับผม ครับต้นทุนแพงไหมพี่ลูกเต๋า
ต้นทุน ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่านี้ค่าอาหารขึ้นเยอะ
แต่พี่ที่สั่งทีก็สั่งเป็นล็อต
ตก ครับผมมาส่งให้
เขาวิ่งมาส่งให้ถึงที่ อ๋อ
ว่าตกประมาณ90 92 บาทครับ
ตอนนี้นะ
รวม ครับรวมค่าขนส่งแล้ว
พี่ถ้า ชาวบ้านแถวนี้มาขอแบ่งขายไหม
ก็ขายครับขายให้เขา
ลูกเท่าไหร่
ก็
มารับเอง
มารับเองก็ ไม่เอาราคาต้นทุนแล้วกัน
เอาสัก110 บาทได้ไหม
ได้ครับ
โอเคก็ ใครสนใจอยากจะได้ลูกเต๋าก็ติดต่อมาที่พี่ชันชิดได้นะครับนะเอาละครับพี่น้องครับไปดูอีกโซนหนึ่งกันครับครับผมตรงนี้ก็เป็นอีก อย่างหนึ่งชนิดที่3ที่พี่ชาญชิดให้วัวกินพี่แค่3อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อวันทุกวันทุกมื้อ
ทุกวันทุกมื้อครับ
ต้องมีให้เขา
ต้องมีครับ
ตรงนี้คืออาหารข้น
ครับเป็น
เสริมหน่อยตรงนี้ไม่เน้น
ครับไม่เน้นครับ
เน้นหญ้ากับลูกเต๋าแทนเพราะว่าอันนี้มันราคาค่อนข้างเป็นยังไงพี่
ครับผม ค่อนข้างสูงครับเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ครับผม กระสอบเท่าไหร่พี่
285 บาทครับ
ตัวนี้โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวปีน 18% ครับ
18% 200 กว่าบาทกี่กิโล
25 โลครับ
ถูกกระสอบหนึ่งอะนะ
25 หรือ 30เนี่ยนะฮะผมไม่มั่นใจ
พี่เอาให้กิน ต่อตัวต่ออันนี้ยังไงหนึ่ง
ก็ ใส่กระป๋องแล้วก็
ใส่กระป๋องนี้
เทเลยครับ
เทโรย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 ไป
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แบ่งกันกินไป
แบ่งๆกันกินไปเพราะว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้เน้นเพราะว่าเขายังเล็กอยู่
ครับ ครับครับครับโอเค
คือไม่ให้โปรตีนเขาขาดแค่นั้น
ครับผมครับผม นอกจากนี้ยังมีโซนแม่พันธุ์ที่อยู่กลางทุ่งนะฮะก็วันนี้ก็ขออนุญาตว่าไม่ไปถ่ายทำให้ดูนะพี่น้องนะเอาแค่โซนตรงนี้แล้วก็บอกแนวทางแบบนี้นะครับของพี่ชันชิดเป็นแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่นี่คือพ่อพันธุ์คุมฝูงด้วย
อันนี้เวลาที่ว่าเราผสมบีทมาสเตอร์ไม่ติดแล้วเราถึงจะ
ครับ ใช้งานเขา
ใช้งานเขา เรามาสำรองไว้
ครับก็มีไว้ก็ดีพี่น้องครับ
ที่ ครับผม
แต่หลักการของพี่ก็คือไม่เป็นโรคไม่ติดโรค
ใช่ครับ
ไม่ใช้ของนอก
ใช่ครับ
ไม่ใช้ของนอกฟาร์ม
แต่ของนอกประเทศมีเข้ามาแล้ว3ตัว
ของนอกประเทศมีแต่ว่าของนอกฟาร์มนี้ไม่เอาเพราะว่ากลัวเพราะว่าเคยเจอมาแล้ว
ไม่เอาครับ เจ็บน่าดูเลยครับครับ
เจ็บมาแล้ว หลายตัวเลยเลยพี่
ทั้งฝูงเลยครับ
ติดหมดเลยเหรอ
ติดหมดเลยครับ
แล้วรักษาหายไหม
หายครับ
แต่ว่าหมดไปเยอะ
ทำหมดไปเยอะครับจากที่เราเก็บเงินไว้ซื้ออาหารเนี่ยเราต้องมาซื้อยา
ครับ ครับ
เจ็บหนักครับ
ก็ แต่ก็ผ่านมาแล้วนะพี่เนาะ
ผ่านมาแล้วครับ
ครับผมแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นแนวทางใหม่เนี่ยยังไงผมก็ขอให้พี่เนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะในแบบฉบับของพี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่ว่าผมว่าพี่เปลี่ยนมาแนวทางเนี้ยถือว่าถูกต้องแล้วล่ะพี่
ครับ ครับ ครับ
นะครับเอาละครับพี่ช่วงสุดท้ายพูดอะไรสักนิดนึงถึงพี่น้องเกษตรกรครับ
ก็ ช่วงนี้อาหาร แพงมาก
ครับ
แพงทุกอย่างครับแม้แต่น้ำมันยังขึ้นเลยผมสูบน้ำรดหญ้าแพงโกล่าเนี่ยผมก็ต้องซื้อน้ำมัน
ครับ อืม อืม ครับ
อันไหนที่เราปลูกได้ประหยัดได้
ครับ
ทำเถอะครับ
ครับ
ดีมากเลยครับ
อืม
แล้วอย่างเนเปียก็ดีแพงโกล่าก็ดีครับ
ครับ ครับ ตรงนี้คือจะมาช่วยเราลดต้นทุนได้เยอะ
มัน ได้เยอะเลยครับ
อืม เรื่องวัวบ้างพี่เรื่องวัวนิดนึง
ตอนนี้ เรื่องวัวก็ ผมว่า เลี้ยงง่ายโตไว
ครับ
บีฟมาสเตอร์ครับ
อืมเพราะว่าเปลี่ยนแล้วตอนนี้ใครอยากเปลี่ยนบ้างก็มาได้เลย
ครับแล้ว เขาแข็งแรงการคลอดการอะไรดูแลไม่ยากครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างผมทำงานด้วย ถ้าเลี้ยง ลูกเด็กเล็กแดงขี้อ้อนขี้แบบ
อืม ต้องประคบประหงม
ประคบประหงมเนี่ยมัน
ไม่มีเวลาให้เขา
ไม่มีเวลาให้เขาครับเพราะว่า
อืม
เอาออกมาได้ชั่วโมงหนึ่งกินนมได้เลยนะครับ
ได้เลยแต่ว่าพี่ตอนแรกคลอดเนี่ยเขาบอกว่าบีฟมาสเตอร์มันจะตัวเล็ก
ไม่เล็กนะครับ
เหรอ
นู่นนะครับออกได้อาทิตย์เดียว <laughs> วิ่งแล้ว
อ๋อแต่ยิ่งมาโตข้างนอกได้อีกเยอะเลย
โตครับ
อืมครับ
ร่างกายเขาแข็งแรงครับ
เลี้ยงง่ายคลอดง่าย
เลี้ยงง่าย คลอดง่ายครับ
เลี้ยงง่ายโตไว
ครับใช่ครับ
บีฟมาสเตอร์
บีฟมาสเตอร์ครับ
อนาคตพี่น้องคอยดู ฝากติดตามฟาร์มนี้ไว้ด้วยนะพี่น้องนะบีฟมาสเตอร์ผมว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย แดงทั้งฟาร์มแดงบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้องครับเอาละครับพี่วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับนะฮะแนวทางของพี่ชาญชิด วันนี้ ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งรูปแบบนะฮะอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ พูดจาภาษาวัวได้นำเสนอให้พี่น้อง FC ในวันนี้นะฮะเอาง่ายๆเลยตอนนี้พี่แกกำลังจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจาก ขุนธรรมดามาเป็นเล่นบีฟมาสเตอร์นะครับแต่ว่าเลือดก็ยังประมาณครึ่งๆอยู่นะฮะโดยที่ใช้แม่พันธุ์เนี่ยราคาแค่ 20,000 กว่าบาทพี่น้องครับที่มีอยู่ในฟาร์มนี่แหละนะฮะแต่ว่าก็ผสมเทียมเอาพ่อพันธุ์เลือดร้อยสวยๆมาใส่นะครับก็จะได้ออกมาประมาณ 50% แล้วตอนนี้เอาละครับยังไงก็ฝากติดตามฟาร์มนี้ไว้อีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ